RN Yard ภูมิใจนำเสนอ ร้านเด่นเย็นนี้จ้า ไหนใครเป็นสาวกเกาหลี ยกมือขึ้น ร้านเด็ดประจำ RN Yard อีกหนึ่งร้านนั่นก็คือ ร้านข้าวยำเกาหลีซอยเรา ล็อก DN14 โซนเดย์ไนท์ที่ร้านทำกันสดๆ ต๊อกหนึบๆ ซอสข้นๆ เมนูเด็ดของร้านคือ ข้าวยำเกาหลีที่เครื่องให้กันแบบจุกๆ นอกจากนี้ยังมีเมนูเกาหลีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคิมบับข้าวผัดกิมจิ ซุปเต้าหู้อ่อน ในราคาเบาๆ แค่ 59 บาท ลองแล้วจะฟิน เหมือนได้บินไปกินที่เกาหลี ตลาด RN Yard ยังมีเมนูอื่น ๆ ที่อร่อย และน่ารับประทานอีกมากมาย สามารถมาได้ที่ตลาด RN Yard เปิดบริการทุกวัน เวลาบ่าย3ถึง3ทุ่มครึ่งนะคะ นึกถึงของกิน นึกถึง RN Yard แหล่งรวมความอร่อยของคนโคราช